สวัสดีครับชาวราศีตุลยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya มันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีตุลหรือชาวราศีตุลสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของเดือนตุลาคม 2568 นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เดี๋ยวเรามาดูไพ่กัน ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user boopaya นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับทีนี้เรามาดูกันสำหรับชาวตุลลัคนาตุลจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรรับแต่พลังงานด้านบวกเลยนะครับไพ่ใบแรกนะครับได้เป็นไพ่2ถ้วย แล้วก็ตามด้วย9ดาบ The Star 3 ดาบแล้วก็เป็นไพ่3ถ้วยนะครับทีนี้เรามาดูกันต่อสำหรับชาวราศีตุลลัคนาตุลจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรนะครับแถวล่าง ไพ่ใบแรกแถวล่างได้เป็นไพ่6ไม้ ราชินีถือดาบนะครับ The Sun แล้วก็เป็นไพ่ The Temperance นะครับใบสุดท้ายเป็นไพ่ Eight of Pentacles อิทธิพลใต้สำรับ10เหรียญโอเคครับ มาทั้ง10เหรียญแล้วก็มาทั้ง2ถ้วย6ไม้ The Sun โอ้โหมาเต็มนะครับสำหรับชาวราศีตุลลัคนาตุลค่อนข้างดูมีพลังงานความรู้สึกที่ดีมากนะครับทั้งที่ตามจริงแล้วจุดอ่อนของชาวราศีตุลยังคงมีอยู่นะครับไม่ใช่ว่าแบบมันจะไม่มีจุดอ่อนเนาะมันก็มีจุดอ่อนอยู่บ้างแต่ว่าก็ค่อยเป็นค่อยไปแล้วกันมันขึ้นมาดีแสดงว่าโอกาสของความรักมันย่อมโอเคแหละมันย่อมดีถูกไหมครับแต่อะไรที่ต้องปรับปรุงต้องเปลี่ยนแปลงต้องแก้ไขก็ยังคงมีอยู่อิทธิพลของดาว อังคารนะครับกับดาวพุธเนี่ยโคจรกุมลัคนาชาวตุลลัคนาตุลนะครับอาจจะมีปัญหามีประเด็นกันบ้างในเรื่องของคำพูดวาจาสิ่งต่างๆเกิดไพ่ราชินีถือดาบนะครับเพราะพุธกับอังคารเนี่ยเป็นเรื่องของการคะนองคำพูดคะนองในเรื่องของวาจามันเป็นคู่วิวาทะกันโคจรกุมรักแปลว่าเกิดขึ้นที่ตัวเรานี่แหละแอตแทกกับตัวเราโดยตรงนะครับเราอาจจะมีประเด็นมีปัญหากับเขาในลักษณะของการมีความรู้สึกที่อาจจะต้องปรับต้องเคลียร์อะไรหลายๆอย่างเพราะเราอาจจะมีความรู้สึกที่ผิดหวังเสียใจนะครับหรืออาจจะมีประเด็นในเรื่องของความสัมพันธ์ไม่โอเคก็ได้เช่นกันเราอาจจะกำลังตกอยู่ในภาวะของความรู้สึกยากลำบากหน่อยนะครับทั้งที่ตามจริงแล้วนะดาวศุกร์คือดาวประจำตัวเนี่ยเดินโคจรไปอยู่ในภพเรือนลาภะไปอยู่ในตำแหน่งโชคลาภความรักเสน่ห์เมตตาความสำเร็จสิ่งดีๆแต่ ดันถูกดาวเสาร์และราหูเล็งนะดาวศุกร์เนี่ยไม่ถูกกับดาวเสาร์แล้วก็ไม่ถูกกับดาวราหูด้วยดาวราหูกับดาวเสาร์เนี่ยอยู่ในภพปุตตะนะครับภพปุตตะคือภพอารมณ์ความรู้สึกของเรามันทำให้เราค่อนข้างแข็งหน่อยกับในเรื่องของความรู้สึกแล้วมันทำให้เรามีความดำดิ่งอยู่กับปัญหาความทุกข์สิ่งต่างๆที่อาจจะกระทบเข้ามาในสภาวะจิตใจและอารมณ์ของตัวคุณเองมีไพ่สามดาบบางทีเราอาจจะผิดหวังเราอาจจะเสียใจกับบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นแต่ไพ่ไม่ได้บอกว่าเรื่องอะไรรู้แต่ว่ามีความผิดหวังอยู่ในเรื่องของความรู้สึกแล้วก็อาจจะต้องการคำตอบอาจจะมีการทะเลาะกันบ้างในเรื่องของคำพูดเพราะดาวอังคารเนี่ยโคจรกุมลักษณ์เป็นตำแหน่งปรเกษตร ตามจริงอ่ะเป็นข้อดีอย่างหนึ่งคือการที่ดาวอังคารอ่อนกำลังลงเนี่ยมันหมายความว่า เขาอาจจะดูยอมเรามากขึ้น ให้ความสำคัญกับเรามากขึ้นไม่งั้นคงไม่เกิด10เหรียญกับ2ถ้วยแน่ๆนะครับรู้ไหมว่าไพ่ใบใดใบหนึ่งมาก็ถือว่าดีมากแล้วนะนี่มา2ใบแสดงว่าความรักความสัมพันธ์เนี่ยไปต่อได้แน่นอนไปในทิศทางที่ดีได้แน่นอนไม่พอยังมีไพ่ใบนี้เลย6ไม้หมายถึงความสำเร็จหมายถึงการยอมรับหมายถึงสิ่งดีๆที่อาจจะเข้ามาในลักษณะของความสัมพันธ์ที่จะทำให้เรามีโอกาสของการเปลี่ยนแปลงไปสู่ความรู้สึกที่ดีก็ ยินดีกับชาวตุลด้วยแต่ระมัดระวังเรื่องคำพูดนะเพราะคำพูดเนี่ยบางทีเราอาจจะพูดไปด้วยความน้อยใจเอ่ยรู้สึกไม่ดีเอ่ยหรือคู่อาจจะพูดให้เราก็ได้นะครับเพราะดาวคู่มันโคจรมาทับหลักเราแล้วมีดาวพุธมากุมด้วยมันเลยทำให้เขาอาจจะสบถคำบางสิ่งบางอย่างออกมาทำลายน้ำใจความรู้สึกหรือมีประเด็นปัญหาต่างๆเข้ามาทำให้เรามีความรู้สึกเสียใจผิดหวังกับความรู้สึกเศร้าใจนะครับผิดหวังกับความรู้สึกแบบนั้นก็อาจจะเป็นไปได้เนาะแล้วก็อาจจะต้องการคำตอบใดๆกับความรู้สึกมันอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแหละที่มีผลกระทบตรงนั้นนะครับทำให้ความสัมพันธ์อาจจะลำบากหน่อยแต่ถ้าเราพยายาม balance สมดุลความรู้สึกในเรื่องของความรู้สึกและความสัมพันธ์จากไพ่ The Star กับไพ่ The Temperance The Temperance หมายถึงการสมดุล balance ความรู้สึกความไม่เท่ากันเพื่อให้มัน smooth และต่อเนื่องได้ดีขึ้นส่วน The Star คือการถ่ายเทพลังงานในลักษณะของความเป็นลบหรือเป็น negative ออกจากร่างกายเห็นไหมครับเนี่ย ราชินีคนเนี่ย ปล่อยความเป็น negative ออกไปนะครับเพื่อที่จะแบบไม่รับเข้ามาในความรู้สึกของตัวเองเนาะแล้วความรักความสัมพันธ์มันก็จะมีโอกาสของการที่เราอาจจะดูเหมือนกับเอาชนะใจของเขาได้นะครับมีความรู้สึกที่สามารถที่จะทำให้ความรักความสัมพันธ์เขากับเรานั้นเห็นไปในทางเดียวกันหรือมีโอกาสที่เขาอาจจะให้ความสำคัญกับเราดีขึ้นจาก2ถ้วยและอาจจะมีความสุขความสมหวังความบริบูรณ์ได้อย่าง10เหรียญด้วยเห็นไหมครับ แบบมีความสุขความสมหวังพร้อมหน้าพร้อมตาอันนี้เป็นสิ่งที่ชาวราศีตุลลัคนาตุลอาจจะยังได้รับโอกาสในช่วงของเดือนตุลานี้เหมือนกันก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีและเป็นช่วงเดือนเกิดด้วยเนาะมันก็อาจจะทำให้เรามีความรู้สึกดีๆตรงนี้ได้แต่กว่ามันจะดีแบบนี้มันก็ต้องผ่านความเสียใจความวิตกความกังวลความผิดหวังมามันถึงจะดีได้ดังนั้นใครที่กำลังแย่อยู่ยังไม่ต้องกังวลเกินไปยังไม่ต้องจิตตกยังไม่ต้องคิดเยอะนะครับเพราะไพ่ดีมันมาแปลว่าเราอาจจะดีในอนาคตข้างหน้านี้ก็ได้แต่ตอนนี้อาจจะยังไม่ดีแค่เราต้องเปลี่ยนมุมมองปรับความคิดปรับทัศนคติอะไรหลายๆอย่างให้มันดูสอดคล้องไปในทางเดียวกันให้มากที่สุดสุดท้ายคุณจะได้รับโอกาสสิ่งที่ดีคุณอาจจะดูมีความหวังมีความรู้สึกดีๆจากไพ่เดอะซันมาด้วยนะครับมีข่าวดีเข้ามาจาก3ถ้วยเนาะบางครั้งเราอาจจะดูมีความหวังความรู้สึกสิ่งดีๆนะครับความหวังไม่ได้แปลว่าคาดหวังเนาะความหวังแปลว่าเขาก็ดีกับเราในระดับหนึ่งแต่เราอาจจะแบบเติมเต็มความรู้สึกหรือ healing ความรู้สึกได้หรือ เปลี่ยนแปลงความรู้สึกให้เขามีความ active กับเรามากขึ้นมีความใส่ใจมีความสม่ำเสมอกับเรา8เหรียญมากขึ้นแบบนี้อันนี้มันก็มีโอกาสที่จะทำให้ความสัมพันธ์นั้น fulfill หรือเต็มที่กับความรู้สึกและความสัมพันธ์ได้เช่นบางคนอาจจะพา แฟนออกสังคมอาจจะพาแฟนไปดินเนอร์ไปเที่ยวไปเปิดหูเปิดตาไปฮันนีมูนไปออกเดทกันอย่างเงี้ยมันก็มีโอกาสที่จะมีความรู้สึกและความหวังใหม่ที่ดีแล้วก็มีโอกาสที่จะมีความรู้สึกแบบ การเติมเต็มสิ่งดีๆให้กับกันและกันนะเป็นการเพิ่มพูนในเรื่องของการมี passion ดีๆการเปิดหูเปิดตาความมีรู้สึก การที่มีความรู้สึกดีๆร่วมกันมันทำกิจกรรมหลายๆอย่างร่วมกันมันก็เริ่มมี moment มันก็เริ่มมีความรู้สึกมันก็เริ่มมีความประทับใจกันและกันได้ดีขึ้นอันนี้เป็นสิ่งที่จะเติมเต็มนะครับกับความรู้สึกให้กับคู่ครองและคนรักที่ดีได้เนาะอันนี้เป็นสิ่งดีมากๆเลยนะแต่ถ้าเกิดใครที่อยู่ไกลกันก็อาจจะต้องหาเวลานะครับที่จะมาหากันหรือว่ามาติดต่อมาสื่อสารมา อะไรก็ได้ที่มันทำให้ความรู้สึกดีๆร่วมกันได้อีกครั้งหนึ่งอันเนี้ยมันก็เป็นการเพิ่มพูนในเรื่องของศักยภาพความรักความสัมพันธ์ที่ดีนะครับหรือว่าให้ความสำคัญระหว่างกันและกันได้นะแล้วอะไรที่มันเป็นความรู้สึกแย่ๆเนี่ยก้าวดาบเนี่ยคือความเสียอกเสียใจความไม่เป็นตัวของตัวเองความเป็นรู้สึกในเรื่องของความผิดหวังจากสามดาบเกิดขึ้นนะครับมันเกิดอะไรขึ้นล่ะสำหรับความรู้สึกของคุณหรือความรู้สึกของเขานะครับถ้ามันเกิดขึ้นที่ตัวเราเราพยายามหาความสุขใส่ตัวเองเราพยายามอยู่กับตัวเองให้ได้ balance สมดุลความรู้สึกของตัวเราเองและปล่อยพลังงานความเป็น toxic หรือความเป็นแบบติดลบออกจากความรู้สึกของตัวคุณเองอะไรที่คุณรู้สึกว่ามันผิดหวังก็อย่าคาดหวัง ไพ่เตือนเลยว่าอย่าคาดหวังเพราะถ้าเกิดคุณคาดหวังมันอาจจะผิดตั้งแต่ต้นเหมือนการติดกระดุมผิดตั้งแต่เม็ดแรกนะครับและมันจะไปต่อไม่ได้ถ้าคุณคาดหวังเกินไปไม่มีใครเติมเต็มความรู้สึกที่ดีได้มากที่สุดเท่ากับตัวเราเอง พูดง่ายๆนะครับคุณจะได้ยินวลีคำว่ารักตัวเองมากๆถ้าคุณรักตัวเองมากเท่าไหร่คุณจะมีความรู้สึกที่ตัวเองมีความสุขมากขึ้นเท่านั้นจากเดอะซันและคุณก็จะได้เกราะป้องกันที่ดีนะครับ10เหรียญคือการพร้อมหน้าพร้อมตา6ไม้คือความสำเร็จเพราะอะไรครับเพราะเราเปิดมุมมองปรับความคิดปรับ mindset ใหม่ที่ดีขึ้นนะครับความรักความสัมพันธ์ก็จะทำให้เกิดความรู้สึกดีๆแล้วทำให้เขากับเราสามารถเห็นถึงความรู้สึกที่ดีต่อกันได้จาก2ถ้วยมันก็จะลงเอยกันได้หรือ commitment กันได้แบบนี้ทั้งหมดนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมอาจจะยังไม่ตรงทุกคนอาจจะตรงมากตรงน้อยแล้วแต่บุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและฟังว่ามันเป็นเพียงไพ่โดยรวมแต่ถ้าต้องการตัดสินใจดูดวงแบบแม่นยำเป็นคำถามของคุณรบกวนดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ได้ที่ boopaya ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ